มื้อนี้มานำเสนอเมนู มะม่วงครับผมมะม่วงเส้นมะม่วงแผ่นนะครับ นี่ครับผม มามื้อนี้สิยำมะม่วงกินกันเด้อพี่น้องเด้อ กินมะม่วงมะม่วงมะนาว นี่ด้วย หอมแดง มาครับมื้อนี้กว้างพากินพามายำมะม่วงครับผมใส่เป็นมะม่วงแผ่นมะม่วงฝานเด้อพี่น้องเด้อนี่ มีมะม่วง แล้วก็มะม่วงหาวมะนาวโฮแล้วก็มะนาวน้องมา โอ้บอกมาน้ำลายแตกยั่วๆแล้วครับมื้อนี้กินมะม่วงแผ่น ใส่พริกก่อนพี่น้องมา มาพร้อมแล้วครับพี่น้องใส่พริกป่นลงไป ใครมักเผ็ดก็ใส่ละลายเด้อใครใครมักเผ็ด พริกป่น น้ำตาลนิดนึง เพื่อความกลมกล่อมขาดบ่ได้แป้งนัวพี่น้อง ผงนัวเด้อใส่เข้าไป ขาดอีกบ่ได้คือน้ำปลาร้าปรุงรสพี่น้อง นี่โอ้ยใส่อีกหน่อยหนึ่งพอ เติมด้วยน้ำปลา ขาดบ่ได้ก็น้ำปลานี่แหละครับ เติมลงไปพี่น้องเด้อ โอเคมาคลุกเข้าให้เข้ากันพี่นะพี่น้องเลย โอ้ย ข่อยมาอยากพี่น้องบัด <laughs> โอ้ย บ่อยากพากพี่น้องเลย นี่ คลุกเข้าให้เข้ากันเหมือนเดิมเนาะ แซ่บๆพี่น้องเลย นี่มะม่วงแผ่นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ถ้าใส่พริกอีกจักน้อยนี่สำหรับคนที่มักกินเผ็ดๆนะพี่น้องเลยอุ้ยบ่ต้องห่วงเลย นี่แหละ แนวแซ่บมาบ่เว้าหลายแย่ห้างจวดโลดพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับผม มาพี่น้องมามื้อนี้แซ่บๆนำกันครับผมมะม่วงแผ่นพี่น้อง อู้หาแนวหม่องนั่งกินยากหาแนวห้องกินยากกะเที่ยวมื้อ อืม อืม เอาหม้อหนึ่งเลยนะพี่น้อง <laughs> โอ้พี่ว่าเลย เอาหม้อหนึ่งแล้วโอ้ยกวมบ่น้องมื้อนี้ <laughs> โอ้ยข่อยย่านกวมเด้อมื้อนี้ จะได้กินดีบ่เนาะ มะม่วงแผ่นพี่น้องขยับขยับลงหน่อย พี่น้องบ่เห็นเห็นแต่หม้อหนึ่งบ่เห็นมะม่วง ข่อยย่านมันกวมเด้อมื้อนี้ อ่ะ อืม ม่วงหาว ม่วงหาว อืม ม่วงหาวมะนาวโหเปรี้ยวดีขนาด จี๊ดจ๊าดเลย อืม เอาทาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บนำกันครับผมอืม ว่าขอยยันมหนึ่งคอยพากวมได้มือเนี่ย โอ้เผ็ดอยู่เด้อครับ จึงแซ่บบ่นะ น้ำปลาร้านัวๆโอ้เข้ากันอมๆเลยพี่น้องเอ้ย หน่อยสดๆโอ้ เยี่ยม อืม โอ้ มามาพี่น้องมา อืม ม่วงแผ่น น้ำปลาร้านัวๆ เอาละพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวมันจะยาวโพดขอบคุณทุกกำลังใจครับผมบ๊ายบายครับ